เมืองพัทยาหรือชลบุรีของเรานั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปถึงชลบุรีนั่นน่ะผมอยู่ที่ณปัจจุบันผมอยู่กำแพงเพชรของน้ำไหล
ก็เดี๋ยวออกบ้านตั้งแต่ตีสี่นะครับนะโอ้ย ตีสี่เท่าไหร่เนี่ยตีสี่ครึ่งเออยังไม่ตีสี่ครึ่งเดี๋ยวออกมาได้แล้วนะครับนะผมเป็นคนตื่นสุดท้ายด้วยนะครับแหม แหมเตรียมตัวอย่างดีตื่นคนสุดท้ายอ่ะท่านผู้ชมคิดดูดิ
ช่วงเวลาแปดโมงนะผมก็ได้จอดพักที่อยุธยาก็หาอะไรกินนะฮะเป็นแฮมเบอร์เกอร์กุ้งนะครับพอลองท้องได้นิดหน่อยขับรถกันปกตินะครับผมก็จะสลับขับกับพี่ก็ค่อนข้างที่ใช้เวลานานนะครับผมว่าตัดไปตอนที่เราถึงทะเลเลยดีกว่านะครับและแน่นอนเราได้เห็นป้ายพัทยาแล้วและก็ป้ายคำว่าชลบุรีแล้วแน่นอนว่ามันกำลังจะถึงแต่ผมไม่คิดไม่ฝันเลยเลยว่ามันจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้านะครับ ป้าปะมาทะเลแล้วฝนตกอ่ะมันอะไรเป็นอะไรที่แบบบูดมากเลยอ่ะ เอ่อส่วนอันนี้ผมบังเอิญไปเจอมานะไม่รู้หรอกรถใคร
เฮ้ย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 ถึงแล้วถึงที่พักแล้วโอ้โคตรด่านะท่านผู้ชมอุ้ยโอ้โหทำไมฟิลเตอร์มันจับมาเป็น ดูที่พักกันดีกว่านะฮะนี่คือเตียงนอนของผมนะฮะ คนเดียวอ่ะไอ้น้องมีภาพวาดด้วยเห็นไหมท่านผู้ชม และท่านผู้ชมดูดิผมเห็นไรผมเห็นทะเล มันไม่จับวะนี่ ทะเล ว้าว ก็จะมีเอ่อตู้เย็น ตู้เย็นอันนึงถังขยะนั่ง ไดร์เป่าผมน้ำแก้ว แล้วก็นี่ อ่าห้องน้ำท่านผู้ชมอยากเห็นห้องน้ำใช่ไหมล่ะ นี่ไอ้น้องนี่ที่ทำความอุ่นด้วย ไม่เชื่อได้ยากนะดูดิ เออกระรอกเต็มต้นไม้เลย
Boy, what the hell, boy?
อันนี้ผมอยู่หาดดงตาลนะฮะก็แบบกระรอกเต็มเลยดูดิ
สำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าผมมาทำอะไรคนเดียวตรงชายหาดตรงนี้ผมกำลังจะมาเขียนชื่อช่องนะฮะ L A Z L O ตรงชายหาดแหมเป็นความคิดที่ดีนะฮะแต่ว่า มันทำไม่ได้นะฮะคลื่นมาตลอดเลยนะฮะแต่เอาเป็นว่าก็แฮปปี้ก็แล้วกันนะตื่นเช้ามา
อันมาตันหรอก
มองเห็นทะเลสวยงามนะชอบนะรักเลยอย่างนี้นะฮะอยากย้ายบ้านไปอยู่แถวพัทยาเลยนะฮะ คิดอะไรไม่ออกนี่มานั่งชิวๆริมหาดเนี่ยผมนี่รักมากเลยนะครับทะเล
เออ มันใหญ่กว่าเฮ้ยเฮ้ยหาดนู่นเลย
ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เขียนชื่อช่องแบบจริงๆหรอกนะครับเพราะว่าเขียนไม่ได้นะฮะ <laughs> ถ้ามีโอกาสอีกสักครั้งเนี่ยผมก็จะไปเที่ยวพัทยาอีกนะครับนะ พอสายๆหน่อยเนี่ยผมก็มาหาอะไรกินกับแม่นะครับก็มาเลือกมาเดินดูนะครับเห็นตรงนี้เขาขายเป็นห่อบะหมี่อะไรไม่รู้นะครับแต่ผมก็ยังไม่อยากบะหมี่ตอนเช้าหรอกนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้หรอกนะว่าเป็นตลาดส่วนไหนของพัทยานะครับใครอยู่ชลบุรีเนี่ยก็บอกได้นะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับหรือชื่อตลาดอะไรนะผมก็ลืมไปแล้วแหละแต่แน่นอนนะครับตลาดนี้ดีกว่าแถวบ้านผมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะว่าแล้วผมก็จัดผลไม้รวมมาหนึ่งแพ็คนะครับส่วนตรงนี้ได้ลูกตาลมานะครับแม่อยากกินนะฮะแล้วก็ไก่ปิ้งอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะแต่น่าจะเป็นเครื่องในไก่นะครับก็จัดมาซะเยอะเลยนะฮะไก่ปิ้งข้าวเหนียวลูกตาลแล้วก็ผลไม้ครับส่วนกล้วยนี้ซื้อไปให้หลานนะครับหลานอยากกินนะฮะปกติหลานก็ไม่ค่อยกินอะไรอยู่แล้วนะครับแล้วตรงนี้นะฮะแน่นอนน้ำหวานนะขาดไม่ได้เลยนะวันนี้ต้องใช้พลังงานเยอะหน่อยนะครับ ผมไม่ได้กินคนเดียวหรอกนะฮะท่านผู้ชมแม่ผมพี่ผมหลานผมก็กินด้วยนะครับเอาละถ้าถามว่ากินอะไรเยอะแยะเนี่ยผมกินเอาแรงนะผมจำเป็นต้องการพลังงานจำนวนมากเพื่อไปเที่ยวสวนนงนุช ใช่แล้วสวนนงนุชที่มีไดโนเสาร์และอยู่ที่พัทยา มันมีไดโนเสาร์จริงๆท่านผู้ชมและเยอะด้วยนะถ้าไปเล่นไปอ้าวและที่สำคัญเนี่ยนาเน็กก็เคยมาเที่ยวที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกการแสดงหนึ่งเป็นช้างแสนโลนะครับผมก็ไม่ได้ไปดูหรอกนะครับ
ส่วนกระบองเพชรนะฮะนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะจะเป็นชาวจีน แล้วก็รัสเซียแล้วก็ เป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับนักท่องเที่ยว
เปิดมาทางเข้าเลยเนี่ยเขาเป็น Cactus Garden นะครับหรือสวนกระบองเพชรเนี่ยแน่นอนนะครับว่าเป็นมุมถ่ายรูปนะฮะผมก็ไม่ได้ชอบถ่ายรูปอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับไดโนเสาร์ที่อยู่ในนี้เนี่ยแค่จิบๆนะฮะท่านผู้ชมข้างนอกเนี่ยมีอีกเยอะมีเป็นหุบเขาเลยนะครับเยอะโคตรโคตรอ่ะสำหรับคนที่หลงรักไดโนเสาร์เนี่ยควรมาที่นี่นะครับนะมีอย่างเยอะ
คือ ตอนนี้มันก็ร้อนนะเออมันก็ร้อนนะท่านผู้ชมแต่ว่าวิวมันเยอะที่ถ่ายรูปเยอะมากเลย นี่แค่นี่แค่ส่วนหนึ่งนะเป็นส่วนกระบองเพชรส่วนที่สองนะฮะมีส่วนแรกอีกนะครับแต่ว่าขี้เกียจเดินฮะร้อนนะแค่นี้ก็ร้อนจะตายอยู่แล้วนะครับนะ แต่ว่าเพื่อเพื่อรูปกับคลิปวิดีโอที่เราอยากได้นะครับ
คืออาจจะเป็นความผิดพลาดของผมเองก็ได้นะที่เลือกไปเที่ยวช่วงฤดูร้อนนะครับมันร้อนมากจริงๆนะฮะคือเดินไปตรงไหนนี่ก็ร้อนไปหมดเลยนะครับแต่ยังดีนะเออที่เขามีสถานที่สวยๆให้ถ่ายรูปนะครับส่วนตรงนี้ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่จะเป็นสวนสับปะรดนะครับจะเป็นอ่าสวนที่ทำมาจากต้นไม้แล้วก็กระถางดินเผานะครับซึ่งเขาประดับได้สวยมากแถมยังมีไดโนเสาร์อีกแล้วครับท่านผู้ชมไดโนเสาร์นี่เยอะจริงๆนะมีทุกที่ ส่วนตรงนี้จะเป็นมุมให้กล้วยของช้างนะครับแล้วก็มาแอคถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับนะ สวยอยู่นะสวยอยู่ถ่ายรูปกับช้างอันนี้จะเป็นพี่หลานแล้วก็แม่ผมนะครับจะถ่ายรูปแต่ผมไม่ได้ถ่ายหรอกผมถ่ายเป็นคลิปนะฮะเดี๋ยวให้เขามาดูเองนะว่าจะโผล่เป็นคลิปวิดีโอแบบไหนดูหน้าหลานผมดีท่านผู้ชมเหมือนจะไม่สู้ดีสักเท่าไหร่นะครับค่าบริการสำหรับถ่ายรูปกับช้างนะครับก็น่าจะเป็นกล้วยหนึ่งลูกนะครับสำหรับช้างแต่ละตัวอ่าแม่ผมค่อนข้างที่สงสารช้างนะเลยให้ไปหมดเลยนะครับ คนขับรถก็จะบิ้วอารมณ์พูดไปนะครับว่าสวนนงนุชเนี่ยเป็นสวนที่สวยที่สุดในโลกอันดับที่สี่นะครับซึ่งอันดับที่หนึ่งก็เป็นของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับเคยขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่นะครับแต่ว่าโดนอันดับที่หนึ่งตกไปนะเป็นของสวนเคอร์เคนฮอฟอ้าวท่านผู้ชมคงงงสิท่าว่าสวนอะไรครับพี่ไม่เห็นจะรู้จักเลยเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมพอจะจำอะไรได้ใช่ไหมครับมันดูคุ้นๆใช่ไหมภาพนี้ใช่แล้วครับภาพนี้เป็นภาพพื้นหลังที่คุณลีน่าจังใช้ในสมัยเมื่อก่อนนะครับตอนผมไปค้นหาข้อมูลมาผมก็ตกใจเลยนะครับว่าทำไมภาพนี้มันคุ้นๆวะ โอ้แล้วอีกอย่างของสวนนี้นะครับไม่ใช่มีแค่ไดโนเสาร์สวนพืชพันธุ์ต่างๆนะฮะยังจะมีอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้นะครับมีเจดีย์ชื่อดังของประเทศอื่นแน่นอนผมไม่รู้จัก
นะครับ บุคคลภายนอกห้ามเข้านะครับสำหรับลูกค้าที่นั่งมากับรถชมวิวเท่านั้นนะครับ จะได้เข้ามาชมเนอร์เซอรี่นะครับ
แน่นอนนะครับมีมากกว่ากระบองเพชรที่แม่ผมได้กล่าวขึ้นมาแน่นอนนะครับมีหลายอย่างนะครับเท่าที่คุณจะนึกได้แน่นอนเขาต้องเสียค่าคนดูแลค่าจ้างนู่นนั่นนี่หลายอย่างที่คุณจะนึกได้พันไม้ต่างๆนานากล้วยไม้ต่างๆนานาไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยประเทศอื่นเขาก็มารวมในนี้หมดเกือบทุกพันไม้นะครับแล้วก็ทุกพันไม้เนี่ยไม่ได้แบบเอามาตั้งโชว์เฉยๆนะครับทุกพันไม้มีการดูแลทั่วถึงนะครับและแน่นอนสวยมากอันนี้แค่ที่ผมเปิดมาให้ดูนะครับก็จะมีพันไม้ที่แบบสวยๆนะฮะเป็นรากขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เลยต้นอะไรแต่ว่าที่พี่ที่นำเที่ยวหรือนำขับรถอยู่เนี่ยเขาก็บอกตามทางว่าไอ้ด้านขวาคืออะไรด้านซ้ายคืออะไรก็จะได้ไม่งงนะฮะผมปิดเสียงไปเพราะว่ามันพูดว่าไงดีฟังไม่รู้เรื่องนะฮะเสียงมันอู้อี้เกินไปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้จะเป็นมะพร้าวทะเลนะครับซึ่งปลูกยากนะใช้เวลานานที่สุดประมาณนั่นแหละนะครับที่เขาอธิบายก็ผมคงอธิบายไม่ได้ดีมากอะไรขนาดนั้นนะครับผมแนะนำให้พวกคุณมาเที่ยวดีกว่าถ้าไม่เห็นด้วยตาของพวกคุณเองก็จะเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับ แนะนำให้มาเที่ยวนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเหมือนความฝันในวัยเด็กผมได้ถูกเติมเต็มเลยนะมันเป็นไดโนเสาร์จริงๆไงพี่ถึงจะเป็นโมเดลก็เหอะ แล้วก็ความในใจของผมตอนนี้เลยก็คือ โอ้ยร้อนไม่รู้จะร้อนอะไรนักหนามันแผดเผาไปถึงกระดูกข้างในผมแล้วโอ้ ไดโนเสาร์ ซ้ายก็ไดโนเสาร์ขวาก็ไดโนเสาร์ ข้างหน้าก็ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลย อยากเกิดในยุคไดโนเสาร์จัง ฮะ <laughs> เราผมล้อเล่นนะผมไม่อยากเกิดในยุคนั้นหรอกส่วนตรงนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะที่ผมเดินขึ้นมานะจะเป็นทางข้างบนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหอหุบเขาไดโนเสาร์นะครับซึ่งเยอะแยะไปหมดเลยทั้งคอยาวทั้งตัวธรรมดาทั้งตัวพิเศษอะไรก็แล้วแต่แถมมีเจดีย์ด้วย วางเต็มไปหมดเลยนะครับ
โอ้ยกล้องโคตรปลอมนะฮะที่จริงหน้าผมแดงขนาดหน้าผมแดง กว่าเดิมอีกนะฮะนะเออไม่อยากจะพูดนะฮะหน้าแดงกว่าเดิมแบบแดงมากเลยนะฮะแบบสิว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 คือตอนนี้ก็เล่นน้ำที่สวนน้ำพัทยานะก็เงียบดีนะผมชอบนะ ไม่ค่อยเงียบหรอกคนก็เยอะแต่ว่าเออเขาเรียกว่าไงดีคนรู้จักน้อยคนรู้จักส่วนมากจะ ไปเล่นที่เอ่อแบบใหม่ๆไม่งั้นก็ที่มันดูดีกว่านี้นะฮะแบบโคลัมเบียเออสวนน้ำโคลัมเบียเออนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขึ้นภาพไม่เห็นนะเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่รู้นะครับ ตรงนู้นจะเป็นซุ้มอาหารนะครับเนี่ยตรงนี้ตรงนั้นจะเป็นจุดแลกคูปองต้องแลกคูปองก่อนแล้วก็เราจะไปแลกอาหารได้ ก็นั่นแหละนะ อันนี้จะเป็นสวนเด็กสวนเด็กจะอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นนิ้วไหมนี่ตรงนี้ เออคนบังเอาดูเลย
ผมก็อยากพาเพื่อนมาเที่ยวด้วยนะเงาๆแบบนี้เล่นกับหลานเพื่อนผมอ่ะไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่และผมก็ไม่มีใครเล่นด้วยในสายแห่งนี้นะครับอยากไปเล่นกับคนอื่นก็ไม่แทบไม่รู้จักเลยเว้ยคนอื่นเขาก็มากับครอบครัวนะผมก็เล่นกับหลานนี่แหละไอ้น้องว่ายน้ำ ดูดูท่าว่ายน้ำดูเท่มากน้องอยากกองห่วงยางหลานแล้วก็ว่ายน้ำไปด้วยเฮ้ยแน่นอนพี่น้องมาสระน้ำบางทีผมก็ต้องเล่นสไลเดอร์สิเอ่อแน่นอนนะครับมันเล่นได้แค่สีเหลืองกับสีแดงนะสีเขียวสีฟ้านี่เล่นไม่ได้นะฮะนี่ผมอยากเล่นอะไรที่มันแบบ soft ๆลงมาหน่อยอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ให้เล่นนะฮะ
เออ เออเรามาเปิดประสบการณ์นะครับก็คือมาเดินกลางเมืองแล้วก็ โค้กอะไรไม่รู้ไม่มีน้ำตาลแต่ว่า อร่อยดีหอมคาราเมลนะฮะถือว่ารสชาติ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เจออะไรหลายอย่างนะฮะเนี่ยเป็นการเปิดประสบการณ์นะก็ประมาณช่วงห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะก็ <laughs> ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงนะก็ก็ก็ได้เงินอย่างนั้นนะเออ
อันนี้ผมแค่อยากรู้เฉยๆนะว่าแอบมาเที่ยวตอนกลางคืนมันเป็นยังไงแล้วก็นั่นแหละดังที่ผู้ชมรู้มันเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ <laughs> อ่าเช้าต่อมาเดี๋ยวผมก็ได้มาที่ป้าบุญคาเฟ่นะครับนะสถานที่นี้จัดว่าแจ่มเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นมานั่งกินข้าวกับแฟนมานั่งกินข้าวกับครอบครัวมานั่งกินข้าวกับเพื่อนฝูงนะฮะอาจจะแบบเป็นนั่งดื่มชาชิวๆก็ได้นะครับโต๊ะจะเป็นแยกอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยปลาที่แหวกว่ายไปมานะครับ ยังไม่พอนะครับแถบแถบข้างนอกหรือแถบแถบด้านข้างเนี่ยยังจะมีสนามเด็กเล่นและที่สำคัญเนี่ยยังมีสัตว์อื่นอีกนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเป็ดกระรอกนะครับเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยผมก็ไม่ได้ถ่ายเก็บไว้แต่ก็เชื่อผมนะครับมันมีจริงนะฮะไอ้กระรอกเนี่ยในส่วนที่ผมพาท่านผู้ชมเดินชมอยู่ตอนนี้เลยก็คือพี่พนักงานเนี่ยกำลังพาพวกผมไปนั่งที่โต๊ะนะครับก็คือพี่เขากำลังเช็คอยู่นั่นแหละว่าโต๊ะไหนว่างมั่งพี่เขาก็จะนำเราไปนะครับเดินมาได้สักพักเนี่ยก็มาถึงที่โต๊ะของเราแล้วนะครับโต๊ะของพวกผมก็จะเป็นหมายเลขยี่สิบแปดนะฮะนี่ที่นั่งก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่านที่มาสี่คนนะครับมีที่นอนให้ด้วยเอียงหลังเอนเบาะนอนเลยชิวๆ
วิดีโออันนี้ที่ผมสั่งมา ประมาณสามร้อยเก้าสิบนะฮะก็ได้เป็นหน้าตาประมาณนี้เลย ดีนะซอสก็อร่อยด้วยนะผมชอบนะ แถมเฟรนช์ฟรายด้วยแต่ที่จริงผมไม่รู้ว่าเขาจะแถมเฟรนช์ฟรายมาด้วยนะกับสลัดนิดนึงนะถือว่าดีนะสามร้อยเก้าสิบนะ หวังว่าจะอร่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมารีวิวทีเดียว เออเดี๋ยวทิ้ง location ไว้เลยนะครับร้านป้าบุญนะฮะสำหรับตอนนี้ก็อาหารมาครบแล้วนะของผมจะได้เป็นสเต็ก อันนี้ผมสั่งยำมาอันนี้ของแม่ผมเป็นห่อหมกมะพร้าวทะเลอะไรสักอย่าง แล้วก็ทอดลาบแล้วก็ไข่ตุ๋นหม้อไฟนะไข่ตุ๋นหม้อไฟโคตรน่ากินเลย โอเค โอเคขอตัวทานก่อนนะครับ
รวมๆแล้วทุกอย่างในมื้อนั้นก็อร่อยทั้งหมดเลยนะครับผมชอบมากเลยนะครับป้าบุญคาเฟ่นะไว้ครั้งหน้าที่ผมไปพัทยาอีกผมก็น่าจะไปอีกรอบนะฮะของอร่อยดีนะฮะ
ไอพี่ นี่มันคือแรปที่อร่อยที่สุดไอ้น้องเบคอนชีส ชีสจากอะไรจากซับเวย์ yes sir ผมผมไม่อยากรู้มาก่อนว่าปั๊มน้ำมันอย่างนี้จะมีซับเวย์ด้วย
นี่ก็น่าจะจบคลิปแล้วนะครับไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วสำหรับทะเลพัทยาที่ผมไปนะครับก็ที่พักที่เที่ยวอาหารก็โดยรวมก็ถือว่า perfect นะครับสำหรับผมก็ไม่ได้มีอะไรขัดข้องเลยทีเดียวนอกจากอากาศที่มันร้อนมากนะครับแน่นอนผมจะไปอีกรอบแน่นอนพัทยานะครับและนี่ก็คือคลิป vlog ของช่องคลิปแรกนะฮะเป็นยังไงบ้างครับสนุกหรือเปล่าหรือว่าอยากให้ผมปรับปรุงตรงไหนก็บอกได้นะครับนะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO